พร้อมเล่น อุ้ยเจ็ดเลยอะอุ้ยเจ็ดอะอุ้ยเจ็ดอะอุ้ยเจ็ดอะอุ้ย ตาลายอะอู้เออ สุดยอด อะไรอะให้ทำอะไรอะให้ทำอะไรอะไองง ไองงไอคอเออ ยากว่ะ แป๊บนึงสักครู่ ขอไปวาดเองดีกว่าสักครู่ <laughs> ลบทิ้ง นี่เอาภาพเก่าเลย ภาพเก่าแบบสุดๆเลย เชื่อเว้ย อนุญาต I am คนไทยนะเว้ย ภาพเก่าโคตรเท่นี่เรียบร้อยใช้เวลาวาดคนนาน What the freak The freak is that <laughs> ดำเกินไป นิดนึง ต้องให้ครบไม่ต้องให้ครบ Color นะดู color ดิ ถ้าเกิดปรับศูนย์คือ เออเอาแบบนี้ไปเลย เท่ดีอุ้ย อะไรนะ อะไรเมื่อกี้เกิด อู้ shit เขาเท่เขาเท่เขาเท่ escape เหรอ <laughs> ตัวกา <laughs> หัวเดียวมันดูติงตองจังวะ <laughs> เฮ้ยจ่อไงอะแป๊บนึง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 เพิ่มสีดำตรงนี้หน่อยว่าตรงนี้เป็นดำเออ แบบนี้ มันต้องแบบนี้ นี่สีจะหาทางออกไง อ๋อนี่เอาไม่ได้อะมันได้แค่ escape เฮ้ย มีด่านต่อไปด้วยต้องไปสร้างเพิ่มแล้ว จะมีต่อคลิปหน้าแน่นอนเร็วนี้ ชอบชอบชอบ จะ เฮ้ยเฮ้ย ถ้าเกิดแมปทำเสร็จแล้วนี่ก็ให้มาเล่นนะ เปิดให้มาเล่นเลย จะขึ้น 3D แล้วไม่ไหว เออ ตึ๊ดนี่คือเกมแหกคุก เอ้ย ติดอะไรอะ อันนี้ก็ติดเดี๋ยวภาพวาดนิดหน่อยหน่อยเออ แป๊บนึง ตัวเล็กไปเลย เออ ตัวเล็กไปเลยอะอยู่ไหนอ๋อนี่ เอ้ยเฮียเข้าไปตรงนั้น เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดตัวเล็ก เออ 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 ก็ได้ปะไม่ได้ไม่ได้อีกสัตว์เอ้ย นี่กดตรงนั้นไปเลย นี่ เออ 3D แล้วตรงนี้ต้อง 3D เออ ขึ้นตา ตา เกิดอะไรขึ้นกับลูกตา เดี๋ยวนะมีทางออกปะ ไม่มีไว้เหี้ย มา ต้องปลดล็อกอันนี้ละ ต้องปลดล็อกการอะไรนะ วิธี อีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือการโดด เฮ้ย แปะ คือรอด รถ ไป ยา สุดยอด จะมี part หน้าแน่นอน อู้ ตัวละครอยู่นะอู้เยอะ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  ชำนาญชำนาญชำนองชำนองชำนาญ 3 2 1ไป ไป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  ลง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 วิ่ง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 ชะลอชะลอไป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  สุด สุดจัด มันต้องมีต่อ EP หน้าแน่นอนชอบ ถ้าผมเปิดให้เล่นได้นะก็เดี๋ยวเปิดให้เล่นเลย ตกอ่ะ กำแพงนินจา เออ เคยเล่นอยู่ เคยเล่นแบบนี้อยู่ แป๊บนึง เออ กำแพงนินจา กำแพงนินจา เออ เออ สาม สอง หนึ่ง เออ ไม่สู้ ไม่สู้ เรายังสู้ เฮ้ย มีไฟด้วยเหรอ วาดดีวะ เออ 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 อะฮะ อายรู้แล้วจ้า อ่ะ ฟังกดตรงนี้ นี่ก็เปิดตรงนี้ ตรงนี้รัว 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 รัวๆ เลย มาตรงนี้ เออ เออ ทีนี้มันเป็นไง คมชัด ปัก เรียบร้อย แต่เหมือนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอะ มาเล่นเฉยๆ ฮะ อ๋อ นี่หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ อันนี้ 57% ไม่มีเพื่อนมาเล่น ถ้าใครอยากเล่นแบบผมก็ต้องรอละ EP หน้ามั้ง ดูซิว่า สามารถเปิด แบบเรียกว่าอะไรนะ เปิดโหมดแบบเนี่ย เออ เปิดได้แล้ว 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 ก็เอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกัน เหนื่อยแล้ว เหนื่อยจริงๆ ไปนั่งวาดไอ้อีกามาเนี่ย นั่งวาดอีกาเนี่ย ไม่รู้วาดไปทำไม เพื่อเอียงก็ไม่รู้ ก็ใครชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ต้องลาก่อน สวัสดีครับผม บาย